บางใหญ่บางใหญ่
ถ้ากลัวจะไม่รู้ว่าอำเภอไหนแสดงนะคะ ถือป้ายขึ้นมาโชว์แล้วนะคะว่านี่การแสดงของบางใหญ่นะคะ
พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตบมือให้บางใหญ่เลยครับทุกท่านตบมือให้ด้วยนะครับเป็นชุดแรกนะครับของอำเภอบางใหญ่นะครับ ให้สัญญาณเองนะครับถ้าพร้อมให้สัญญาณเอง
วันนี้ไม่ได้มีประกวดใช่ไหม
เขาเรียกจังหวะ
อืม